สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ก็เมื่อวานได้ถ่ายรีวิวรถคันนี้ไปนะครับ ก็พอดีผมก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มของGPX Legend ด้วยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านสนใจ ในเรื่องของท่อนะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็ให้ฟังเสียง ท่อ สั่งครับสั่งทำจากร้าน ช่างอาร์ตมอเตอร์หนองตองนะครับ ในราคา 2,500 บาทนะครับ ท่อแยกเป็น 3 ส่วนนะครับ 1 2 3 นะครับ ก็ใส่ไม่ยากครับ แต่ว่าต้องถอด กล่องเครื่องมือบริเวณนี้ออกนะครับ พอดีมันต้องลอดเข้าหลบเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อไม่ให้โดนขาเรานะครับ ก็จะมีสปริงรั้งไว้นะครับ เป็นท่อ FMF นะครับ งานสำเนา ก็เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เสียงท่อของ รถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ ตัวนี้คืนเข้าไปนะครับ พอดีขับขี่ในชุมชนนะครับ ก็เกรงใจนะครับ เวลาไปขี่ในสนามในป่าค่อยถอดออกนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ